สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้อยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ ก็
เลยนะจ๊ะ
วันนี้ street view นะ เรามาในพื้นที่เขตดินแดง นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยมันยังก้ำกึ่งกันอยู่ระหว่างเขตดินแดงกับเขตพญาไทคือด้านขวามือตรงเนี้ยจะเป็นดินแดงพอซ้ายมือนี่เป็นพญาไท ใช่ยังก้ำกึ่งกันอยู่ แต่ก็ใกล้ดินแดงทุกขณะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะเดี๋ยวได้รู้กันเลย เพราะว่าดินแดงนี่เราขึ้นชื่อเรื่องแฟลต
สำนักงานปปส
ใช่ แฟลตเยอะๆ ใช่ แฟลตเยอะๆครับด้านใน
ป้ายต่อไป โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์
โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์นะครับ ลอดอุโมงค์ใช่ไหมครับ เพราะว่าด้านหน้าลอดอุโมงค์นี้ด้วย เอาละครับลอดอุโมงค์ โอ้โหลอดอุโมงค์เลยครับ เรียบร้อยครับขึ้นมาแล้ว ใช่ เนี่ยครับเข้าดินแดงแล้วนะครับเข้าเขตดินแดงแล้ว นะครับผมนี่ครับถ้าตรงไปไปพระราม 9นะครับ
โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์
ได้มีแท็กซี่จอดค้างคาอยู่คันหนึ่งครับตอนนี้ คันอื่นเข้าไปหมดแล้วแท็กซี่ยังโอ้ยังแบบไม่ไปไหนเลยครับขวางอยู่ครับตอนนี้ <laughs> โอเค
ป้ายต่อไป ป้ายต่อไป แยกประชาสงเคราะห์
แยกประชาสงเคราะห์นะครับข้างหน้า เหมือนจะมีคนขึ้นรถนะครับขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นครับขึ้นแท็กซี่ <laughs> ไม่ได้ขึ้นรถเมล์เนี่ยครับ โอ้โห ใหญ่ดีครับคมชัดดี ข้างมาเป็นสาย36นะครับเพราะว่า36ก็ผ่าน ใช่ใช่ ใช่ครับเป็นมูลนิธิเพื่อสถาบันราชานุกูล ใช่สถาบันราชานุกูลนะครับแล้วก็ ข้างขวานี่ก็มีแฟลตนะครับมีแฟลตแล้วใช่เพราะเขาดินแดงก็คือแฟลตเริ่มมีแล้ว เขตแฟลตเลยเนี่ยแฟลตเยอะสุดแล้วมาในกรุงเทพ นี่ก็มีแฟลตเหมือนทุ่งครุแฟลตทุ่งครุใช่ใช่นี่ อันนี้แฟลตดินแดง นะครับเดี๋ยวตาม36ไปเลยครับ ใช่ นี่ครับแยกประชาสงเคราะห์ เรียบร้อย ใช่ครับ นี่ครับโอ้โหน้องพิงค์ <laughs> ใช่ใช่ โอ้โห ใช่ครับเข้าถนนประชาสงเคราะห์มาแล้วนะครับ แดงเป็นถือว่าเป็นเขตเล็กครับแต่ประชากรแน่น พื้นที่น้อยมากๆแต่ประชากรแสนกว่าเลยนะ แน่นมาก ใช่ด้านซ้ายมีแฟลต มีนอกจากดินแดงทุ่งครัวมีท้องคลองจันทน์ด้วยใช่ใช่
ไปต่อไป ประชาสง
ใช่คลองจันทน์ได้ในทรงเดียวกันเลย
ไปต่อไป
ทรงเดียวกันเลยนะครับ
สำนักงานเขตดินแดง
นี่ครับ สาย117มา สำนักงานเขตดินแดงนะครับข้างหน้า ใช่ครับกทม2อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับด้านซ้ายที่103 108ครับ
ไปต่อไป ตลาดดินแดง
ตลาดดินแดง ใช่แล้วก็ประชาสุขใช่ไหมอะไร เยอะเยอะมีหลาย สถานที่ด้วยกันนะครับในย่านนี้
ไปต่อไป
นี่ครับ
โรงเรียนวิชูทิศ
ได้ครับอันนี้ครับ
ป้ายต่อไป
เห็นมุมนี้แล้วคิดถึงทั้งตรงเทคนิคกรุงเทพเลย
ศูนย์บริการสาธารณสุข 4
ใช่ใช่เป็นถนนอย่างเงี้ยแล้วแบบต้องเนี่ยหักเลี้ยวเลยอ่ะ อ่าไม่แถวมาแถวเทคนิคกรุงเทพเลย ใช่ครับถนนมิตรไมตรี ใช่
ป้ายต่อไป โรงเรียนพร้อมพันธ์
พร้อมพันอ๋อ สาระกันกรุงเทพนครสอง ซ้ายครับซ้าย <laughs> ใช่ครับคือเลี้ยวขวาเสร็จแล้วซ้ายต่อเลย นะครับผม ใช่ เนี่ยครับตรงนี้เป็นจุดที่
ป้ายต่อไป
รถเมล์เขาจะสวนกันนะ
ซอยประชาสงเคราะห์ 21
เลนหนึ่งต่อหนึ่งเลย นะครับ ใช่ครับเดอะพร้อมดินแดงโครงการใหม่ ใช่ครับเมื่อก่อนไม่มีอันนี้มาเพิ่งมีนะครับโครงการเดอะพร้อมดินแดง นะครับมีแว่นท็อปเจริญนะครับคาสิโนเดอะพิซซ่าคอมพานีวัตสันแกมปี้แลนด์เกมเซ็นเตอร์โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับโอชัยยะก็มีนะครับชาปลามือก็มีนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะครับผมมีหมดเลย นะครับ ใช่ครับ ใช่อันนี้ซอยเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย เรนโบว์โอ้โห ใช่ตรงนี้นี่ถนนแบบเลนสวนกันแทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ เขตดินแดง
ป้ายต่อไป ซอยประชาสงเคราะห์ 23
23นะครับข้างหน้า ใช่ถ้าซอย27จะเข้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นโค้งโค้งแบบไปหักไปหักมา <laughs> ซ้ายทีขวาที
ป้ายต่อไป วัดพรหมวงศาราม
วัดพรหมวงศาราม ใช่ครับ วัดพรหมวงศารามเขตดินแดง ใช่ครับใกล้ๆกันนี่เองนะ เนี่ยป้ายเนี้ยครับ ซอย27ใช่ครับเดินเข้าไปเดี๋ยวก็ UTCC แล้วครับ หอการค้า ใช่ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ใช่ เนี่ยครับเดี๋ยวก็โค้งแล้ว <laughs> โค้งเยอะมาก อ่า ใช่ รถออกครับรถออก
ป้ายต่อไป PVC คอนโดมิเนียม
PVC อ๋อใน PVC
ป้ายต่อไป ตรงข้ามโรงเรียนอำนวย
ทางด่วน นี่204ก็มาครับดินแดง
ป้ายต่อไป ศูนย์นวัตกรรมการเคหะแห่งชาติ
โค้งอีกแล้ว โอเคครับ ไม่ครับคนขับ เขารู้จักอีกสายหนึ่งครับ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับสวนสมเด็จย่า90เป็นหอนาฬิกาใช่ หอนาฬิกาดินแดงนะครับ อาจจะมี กระเพื่อมขยื่นเล็กน้อย ขออภัยด้วยครับเพราะว่าช่วงนี้แบบบอกรถโค้งเข้าโค้งบ่อยครับมีโค้งซ้ายโค้งขวาดินแดง แล้วคนเดินครับเดินไม่ค่อยสนใจครับตอนนี้ <laughs> ไม่มองทางขวาเลยครับมองซ้ายอย่างเดียวครับโอ้โห ดูบริการชุมชนห้วยขวางครับเขตดินแดง มันจริงเป็นตลาดห้วยขวางนั่นครับแต่ก็เขตดินแดง นะครับสาย12ครับ ห้วยขวางเศรษฐการ
ป้ายต่อไป ซอยประชาสงเคราะห์ 45
ประชาสงเคราะห์45ใช่ ใช่ครับก็ ขึ้นครับมีคนขึ้นครับมีคนขึ้น ใช่รู้สึกว่าเลี้ยวขวาใช่ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเออเออใช่ป่ะไม่ใช่ โอ้ยใช่ด้วย <laughs> เออเพราะว่า
ป้ายต่อไป
ตอนนี้คือแบบเขาจะเลี้ยวหลายจุดไง
ซอยประชาสงเคราะห์ 47
ต้องแม่นๆเลยไงต้องจำให้แม่นจริงๆว่าต้องเลี้ยวทางไหนไปทางไหนโอ้โหอะไรต้องแม่น
ตรงตลาดอิงฟ้าค่ะ
ใช่ครับรถเหลืองจอดขวางอยู่ครับกระปูนอะไรก็ไม่รู้ประชาสงเคราะห์47ครับ ใช่ต้องใช้ความระมัดระวังครับ ช่วงนี้เพราะว่า ทางไม่ได้โหดครับแต่โค้งเยอะเลี้ยวบ่อย มันมีโค้งค่อนข้างจะแคบๆด้วย ต้องจะขับรถในพื้นที่เขตดินแดงก็ใช้ความระมัดระวังกันสักนิดนึงแล้ว
ป้ายต่อไป ตรงข้ามซอยอินทามระ 51
บางทีมีคนจอดแบบ กินพื้นที่ คนที่เขาใช้รถใช้ถนนกันนะครับอยู่หลายจุดอยู่ อย่างที่บอกบางทีมีคนเดินข้ามถนนไม่สนใจก็มี <laughs> มองซ้ายอยู่แต่ไม่มองขวาก็มีนะครับต้องบอกว่า ใช่ครับมา survey ให้ดูครับว่าทางเขาแคบจริง แต่พื้นถนนอะไรดี ไม่เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ยนะครับ
ป้ายต่อไป ซอยอินทามระ40
อินธรรมระ40อินธรรมระแล้วนะครับ ใช่ อย่าลืมครับมีรถจอดอยู่ครับ จอดอยู่แล้วไม่ยอมไปด้วย <laughs> เหมือนยังตกลงกันไม่ได้ <laughs> ดูครับยังยืนแบบ
ป้ายต่อไป
ดูท่าทางกวนประสาทอยู่ครับตอนนี้
ซอยอินทามระ 32
แค่ เธอจะนี่ก็พอ ไม่ขออินธรรมระ <laughs> ให้เธอมารักเป็นอินธรรมระซะแล้ว นะครับผม
ป้ายต่อไป ข้ามตลาดสุทธิสาร
ศาสตร์ อินธรรมระ28ดินแดง มีมอเตอร์ไซค์วินครับกำลัง50-50อยู่ ขับรถจะเลี้ยวเหมือนไม่ได้เลี้ยวตอนแรก แล้วก็เลี้ยว เดี๋ยวสุทธิสารวินิจฉัย
ตรงข้ามตลาดสุทธิสาร
ใช่ครับใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวปิดรายการแล้วนะครับ ใช่ครับตอนนี้ยังอยู่เขตดินแดงอยู่ครับ แต่พอเลยแยกหน้าไปครับจะเข้าเขตพญาไทใช่ครับก็คือเรามา survey กันที survey ถึง2เขตเลยนะครับผมมีทั้งพญาไทแล้วก็ดินแดงดินแดงแล้วก็วนมาพญาไท นะครับ บางกอกเมโทรเน็ตเวิร์กลิมิเต็ดนะครับ ใช่ครับ ด้าน ดินแดงครับด้านซ้ายด้านขวามือมีข้าวแกงปากเป้า ใช่ครับ รถข้างหน้านี่แสง เขาเรียกว่าแสง <laughs> โดนแดดส่อง โดนแบบโหส่องแสงมารุนแรงมากๆครับ ดูมุมนี้นี่ดูไปดูมาแล้วคิดถึงตลาดพลูเหมือนกันนะเนี่ย เป็นถนนแคบๆแล้วแบบเป็นแม่ค้าหรือร้านค้าแบบขายอาหารขายของกันเยอะมากเลยนะครับ ใช่ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เพราะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมเข้าพญาไทแล้ว เข้าเขตพญาไท อันนี้ยังอยู่เขตดินแดงอยู่ ข้างขวามีพิซซ่าฮัทครับเป็น150บัณฑิตพาณิชย์โอ้โห ใช่โรงหนังสุทธิสารพลาซ่าออกข้างซ้ายครับเนี่ยครับโรงหนังเก่า สุทธิสารพลาซ่า ใช่ครับแบงก์กรุงเทพสาขาอินทามระ ข้างหน้าเจอกับถนนวิภาวดีรังสิตรถสีแดงเลี้ยวซ้ายไปแล้วครับเข้าซอย24เข้าไปแล้วก็หยุดนะครับไม่ได้ไปต่อ <laughs> หยุดเลยจอดเลย
ป้ายต่อไป ซอยอินทามระ 20
นี่ครับ ฟิลมิติอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ คอนโดมั้ง ใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้มันจะมีเหมือนซอยทะลุออกมาใช่ไหมเออซอยเนี่ยเหมือนกับ ที่เขาไปเรียนรอดอใช่ศูนย์ดินแดงเนี่ยแหละแล้วมันจะซอยนี้เขาเดินออกมาไปเจอกับ ถนน สุทธิสารเลี้ยวขวาเป็น EMR ครับ
ป้ายหน้าแยกสุทธิสารนะจ๊ะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับลอดใต้สะพาน ไม่ใช่สะพานหรอกน่าจะทางด่วน <laughs> มากกว่า อ่าโอเคนี่บนโบกแล้วครับบนโบกแล้ว อ่า ใช่ อินทามระ31
ไปต่อไป ตลาดมิ่งขวัญ
ตลาดมิ่งขวัญนะครับเข้าเขตพญาไทแล้วนะครับ เพราะว่าตอนยังไม่เข้ามาตอนนั้นถ้าเป็นฝั่งนั้นจะเป็นเขตดินแดงพอเข้าอันนี้เป็นเขตพญาไท นะครับผม คนละเขต หนึ่งมันผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันขนาดไหนนะครับไม่ทราบเหมือนกัน เอาแล้วครับไทยสวัสดิ์โอ้โหคนไทยเชื้อสายจีน สุทธิสารสโตโอ้โห ไก่ทอดเมืองโคราชไอ้ยา ขุมเงินเมดิซีน เสรีพัฒน์ ยาเภสัชวันเพ็ญมินิมาร์ท โอเค ขึ้นครับมีคนจะขึ้นครับ เอาแล้วครับ ขึ้นไม่เอ่ย ใช่ครับจะสุดแล้วครับอีกนิดเดียว เนี่ยสามเหลี่ยมดินแดงวนเข้า ตลาดดินแดงใช่ไหม แล้วก็มาทางสุทธิสารมาทางอินทามระ โอ้โห ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ถ้ารถไม่ติดนะถ้ารถติด อะเกินแน่นอน ทันตแพทย์ทวิน กำลังครัวเนื้อนายวิทยาฟาร์มาซีสร้อยฟ้าไม่รู้อ่านไม่ทันครับโอ้โห อินทามระ14เขตพญาไท สวนอินทามระอ๋อสวนอินทามระ
ไปต่อไป ตรงข้ามซอยอินทามระ 21
ขึ้นครับทางแคบครับรถสีแดงออกมาครับนั่นนะครับรถสีแดง ใช่ใช่ เนี่ยคันเนี้ย นี่ครับทางแคบครับตอนนี้ มอเตอร์ไซค์เฉียดหรือเฉียดเยอะเหลือเกินครับอยู่ 3-4 คัน รถยนต์อีกต่างหาก ใช่ครับคนเข็นเริ่มท้อแล้วครับตอนนี้ คนเข็นรถเริ่มท้อแล้ว ใช่ครับคันนี้ครับคนขับทรงคล้ายๆแมวจีรศักดิ์ครับเลี้ยวขวา <laughs> ไว้ผมเหมือนจะชุดแค่ไรแคตตาล็อก ใช่ไหม ผมสีเนี่ย จะถึงแล้วครับ นิดเดียว
ป้ายต่อไป ตรงข้ามซอยอินทามระ 7
ธรรมรัฐ7อ่ะ มันไม่น่าใช่มัน1แล้ว <laughs> 1แล้ว2 แล้ว
ป้ายต่อไป โรงแรมสุดา
1ครับ1แล้วด้วยเมื่อกี้เนี่ย1อันนี้1แล้ว ธรรมราช1ใช่ ส่วนที่3วินิจฉัย3เดี๋ยวนึงครับรถค่อนข้างจะซอกแซกทีเดียวแล้วคนข้ามอีก4คน โอเค ได้ทางนี้ครับ เลี้ยวไปทางนี้ครับเรียบร้อย
ป้ายต่อไป แยกสะพานควาย
สุดแล้วครับ
ลงไหนคะ
ป้ายนี้เลยครับถนนสาลีรัฐวิภาค ใช่นั่นครูของพีรพันธ์
พี่ลงไหน
นี่เลยครับโอเคครับได้ครับขอบคุณครับครับ